รูปที่เป็นม้ากี่นะครับเวลาจีนทำพิธีต้องมีสามองค์ เป็นพระพุทธเจ้าเตรียมการก็ได้อดีตปัจจุบันอนาคต แล้วก็ของแบบจีนต้องมีพระโพธิสัตว์เจ้ามาประชุมชุมนุมเป็น แม่ซักนั่ง
โดยเฉพาะสมาคมพระประแดงสงเคราะห์นั้น ท่านก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวรนะครับของสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ แล้วก็ยังเป็นประธานของพุทธ ยังเป็นประธาน ของ อันประกอบด้วย นายกกิตติมศักดิ์ถาวร นายกกิตติมศักดิ์นายกสมาคม ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ถาวรที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ เราสมาชิกของ สมาคมที่ได้ล่วงลับไปแล้วพิธีสวดองค์เอกเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอีกทั้งยังจะทำพิธีคำนับ ต่อเรา ดวงวิญญาณ ของอดีต ความมี น้ำใจมีบุญมีใจอันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งนะครับสิงเซี่ยหูจอเสียหยงย่าง ยงหรือ หยงย่างเมียเออกู้มือ นับต่อเรา บรรพชน ของสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ในครั้งนี้นั้น อันดับแรกนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านอานนท์บูรณภักดีนะครับ นายอำเภอพระประแดง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีคำนับนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านที่รับรองนั่งเพื่อรอการเชิญนะครับ เชิญคุณสิริพรไวยชนะ อุปนายกและเหรัญญิกสมาคมพระประแดงสงเคราะห์เป็นประธานร่วมในพิธีกราบเรียนเชิญที่รับรองนั่งเพื่อรอการเชิญครับ กราบเรียนเชิญคุณกนกวรรณโชติสิริวรรณา อุปนายกสมาคมพระประแดงสงเคราะห์เป็นประธานร่วมในพิธีขอกราบเรียนเชิญที่รับรองนั่งเพื่อรอการเชิญนะครับ ภูมิซอยอิ่ว จื้อสิ่งหวยจ้อยตือแก่ กงจีหงีเสงไทยซื่อ ถี เออ ใจ ถีโก เชิญ ท่านอานนท์บูรณภักดี นายอำเภอ พระประแดง ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีคำนับณ บัดนี้เจ้าหน้าที่ของเรา จะได้เรียนเชิญท่านเข้ามาประจำที่ครับ คุณสุพจน์ลิขิตกิจถะ กราบเรียนเชิญ คุณประพลกิติจารุกำจร นายกกิติมศักดิ์ถาวร อุปนายกสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ กราบเรียนเชิญคุณมาลิเชียงจง อุปนายกสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ ชมพู วัยวัฒกรวัดโมก ทั้งหกท่านให้เกียรติเป็นประธานร่วมในพิธีเสียงน้ำสิ่งหนึ่ง ช่างเกี้ยวอุ่ยอือจี จิงต่างเกียวเที่ยจิ๋ว เรียนเชิญคณะกรรมการสมาคมพระประแดงสงเคราะห์รวมทั้ง คณะเจอิ่ว แขกผู้ทรงเกียรติและผู้ ช่วงที่สุกเล่ กับทุกท่านโปรดยืนตรง อย่าเพิ่งไหว้นะครับขอบันทึกภาพประวัติศาสตร์ไว้ก่อน ช่วงที่ยังเอียงเส้นไหว้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ให้กับประธานในพิธี เส้นไหว้ด้วยดอกไม้สด ส่งน้ำชาให้กับประธานร่วมในพิธีเส้นไหว้ด้วยน้ำชา ส้มมงคล เส้นไหว้ด้วยสุรามงคล อย่างสู้จวน ส่งอาหารเจ ให้กับประธานร่วมในพิธี เส้นไหว้ด้วยอาหารเจ อย่างสู้จวน ส่งอาหารเจ อีกหนึ่งชนิดให้กับประธานร่วมในพิธี เส้นไหว้ด้วยอาหารเจ เส้นไหว้ด้วยอาหารคาว ร่วมในพิธีเส้นไหว้ด้วยข้าวสวย ขอกล้วย ประธานในพิธี เส้นไหว้ด้วยขนมกล้วยทอด เออใช่ อย่างฮกตอ ส่งขนมเข่งให้กับประธานร่วมในพิธีเส้นไหว้ด้วยขนมเข่ง ส่งเส้นหมี่มงคลให้กับประธานร่วมในพิธี เส้นไหว้ด้วยเส้นหมี่มงคล คน มีไหม โอเคเอาแล้วพอแล้ว เป็นตัวแทนทุกทุกท่าน เซ่นไหว้ เหล่าดวงวิญญาณด้วยกระดาษเงินทอง ดวงวิญญาณของ แกอิ่วจุยเสียงน้ำสิ่งหนึ่ง ก็มีจีเซ็งแก่งอย่างสิงเสียหูต่อเสีย อีกู ยงย่างเมียเอ๋อหลีสือเจียง หลีสือเจียงหลีสือ เสียอิ่ว จุย เหล่งฮุง สิงเสียโปเจนของยิงเหล่งฮุงเต้น คือแก่สามเกียวเกียวไต่ลอย ที่กิ้วเจ้าเป่าอิ๋ว จุย แจอิ๋วจุยเสียงน้ำสิ่งหนึ่ง สิงเสียหูจ่อเสียฉวงที่ลีสื่อเสียอี้ นำโดยท่านอานนท์บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดงให้เกียรติเป็นประธานพร้อมนำประธานร่วมบุญเป็นกุศล คณะกรรมการสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ แขกผู้มีเกียรติ ขอน้อมทำการคำนับ ต่อดวงวิญญาณของเหล่าบรรพชน ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ที่ปรึกษา อุปนายกคณะกรรมการสมาคมรวมทั้ง สมาชิกสมาคมพระประแดงสงเคราะห์ ที่ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วนั้น ท่าน ให้ได้ไปจุติยังแดนทิพย์วิมานด้วยขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายใน ในสมาคม พระษา ท่านประธานท่านรองประธานท่านคณะกรรมการ และคณะเจอิ่ว รวมทั้ง สุภาพสตรีสุภาพบุรุษที่มีใจบุญใจเป็นกุศลในครั้งนี้เจริญมีการค้าการงานก้าวหน้า การงานมั่นคงสุขภาพแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่วมคำนับสามครั้งโดยพร้อมเพรียงกันอีกเยี่ยมเยี่ยมคำนับครั้งที่หนึ่ง ใจกระเจียวคำนับครั้งที่สอง กระเจียวคำนับครั้งที่สาม โต้ยเซ้งหงเจ้า เอ็นดูในคณะกรรมการสมาคมพระประแดงสงเคราะห์มาร่วมนะครับเป็นประธานขอขอบคุณนะครับจากท่านดรวรพันธ์อธิการบดี ท่านคณะ
มีมีเตรียมไว้ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปเออวันวันเดี๋ยวไปเป็นสิริมงคลแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ไปส่งที่บ้านพี่ประนอมแล้วผมไปรับแล้วกันนะวันนี้ถือไปแต่ผลไม้ดีกว่า ถือไปแต่ผลไม้แล้วก็ไปเบิกข้าวกับพี่ประนอม วันนี้เอาไปแต่ผลไม้แล้วกันนะ ฟังฟังของั้นขอไปทำธุระส่วนตัวแป๊บนึง ฟังฟัง สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพุทธฎีกา ตัดสรรเสริญบุคคลผู้มีความกตัญญู กตเวทิตาไว้ว่า นิมิตังสาธุรูปานัง กตัญญูยู กตเวทิตา อันแปลความว่า เมื่อมาอนุสรณ์คำนึงถึงว่า บุคคลผู้นู้นก็เคยให้สิ่งนี้กับเรา บุคคลผู้นี้ก็เคยให้สิ่งนี้กับเรา เป็นเจ้าพระคุณของลูก เป็นพระอรหันต์ในบ้าน เป็นพระพงศ์คนแรกของเรา เป็นบูรพาจารย์คนแรกของเรา มาบัดนี้ก็เป็นอวสานสมัย ด้วยท่านทั้งหลายผู้เป็นบุพการีชนทั้งหลายเหล่านั้น ได้ล่วงลับดับขันไปแล้ว ยังก็แต่ทักษิณานุปทานที่จะอุทิศในหมู่สงฆ์จึงจะสนองคุณแก่ท่านได้ ในวาระนี้สาธุชนพุทธบริษัท คณะเจอิ่วศิษย์ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ได้พ้องจิตสมานิฉัน จัดตั้งพระรัตนตรัยสถาน มณฑลพิธีสันนิบาตพุทธจักร เพื่อประกอบพิธีกงเต็กไร้ญาติทิ้งกาจาดไทยทาน เพื่อน้อมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เหล่าสรรพวิญญาณบรรพชน ทั้งที่มีญาติและไร้ญาติขาดมิตร ให้ได้มาร่วมอนุโมทนา ในการระบาดนี้ด้วยเถิด รักอันใด จะรักแน่ เท่าพ่อแม่รัก ถูกสมัครรักลูกมั่นมิหวั่นไหว ห่วงอันใด จะเท่าห่วง ดั่งดวงใจ คอยห่วงใย ของแม่นี้มิมีเลย ยามลูกขื่นท่านยิ่งขม ตรงหลายเท่า ยามลูกเศร้า ท่านยิ่งโศก วิโยกกว่า ท่านนี้รักนี้หวงดั่งดวงตา ยามลูกมาท่านหมด ลดห่วงใย พระคุณของพ่อแม่ สูงกว่าฟ้า มหาสมุทร พระคุณของท่านสูงที่สุดมหาศาล พระคุณของท่านสูงยิ่งกว่าสุธาทาน พระคุณของท่านสูงปานเหนือบูชา เมื่อยามอยู่ หวังแค่เจ้า เฝ้ารับใช้ ยามเจ็บไข้หวังแค่เจ้าเฝ้ารักษา เมื่อยามจากล่วงลับ ดับชีวา หวังแค่ลูกช่วยปิดตา เวลาตาย นะโยมพนมมือครับตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมอนีถอบุ นะโมอนีถอบุ นะโมกวนซือยิมถอสัต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นบุตรธิดา ลูกหลานเหลนโหลน ของเหล่าบรรพชน ทุกทุกท่านบอกชื่อปู่ย่าตายายนะครับที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ในวาระนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมพึ่ง พระบารมี องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์เบื้องทิศตะวันตก พระโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิม องค์พระมาลัย มหาเถระเจ้า เทพเท้ามหาชมพู อุยท้อโพธิสัตว์ โปรดแผ่พระรัศมี ชักนำดวงวิญญาณ ของเหล่าบรรพชน ชาวอำเภอพระประแดง ผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกเหล่าสัพพวิญญาณ คณะเบื้องทิศตะวันตก พระโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิม องค์พระมาลัย มหาเถระเจ้า เทพท้าวมหาชมพู อุยท้อโพธิสัตว์ โปรดแผ่พระรัศมี ชักนำดวงวิญญาณ ของเหล่าบรรพชน ชาวอำเภอพระประแดง ผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกเหล่าสรรพวิญญาณ คณะผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกเหล่าสรรพวิญญาณ ทั้งที่มีญาติ และไร้ญาติขาดมิตร เจ้ากรรมนายเวร อีกเหล่าดวงวิญญาณ ทหารไทย ที่เสียชีวิต ในราชการชายแดน ขอให้ได้เข้ามาณปริมณฑล พิธีบูชา สมาคมพระประแดงสงเคราะห์ ใน ได้ตั้งจิตอธิษฐาน บำเพ็ญบุญใหญ่ ประกอบพิธี กงเต็กรวมญาติ ทิ้งกระจาดไทยทาน ขอน้อมอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลให้ ในวาระนี้ ขอให้ดวงวิญญาณ ของเหล่าบรรพชน สรรพวิญญาณ ทั้งหลายทั้งปวง ให้ได้เข้ามา สถิตณรูปจำลอง อันเป็นทิพย์ เพื่อที่ลูกหลานทั้งหลาย จะได้นำไปกราบสักการะบูชา คุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปชดใช้ หนี้กรรมหนี้เวร ที่แดนสุขาวดี เบื้องทิศตะวันตก เพื่อให้ท่านทั้งหลาย หลุดพ้นจากกองทุกข์ ไปถึงที่สุคติ มีแดนสุขาวดี เบื้องทิศตะวันตก